นอนเลย นอนเลยนอนเลย นอนลง นอนลง
สวัสดีค่ะ พบช่องอันดามันอีกแล้ว
นอนเลย
ครับน้องอันดามันอีกแล้ว สั่งได้สั่งได้
นอนดีนอนดีดี นอนดี ทำข้าวโพด สร้างบ้านแค่โพดด้วย เอา อืม อืม ดังกว่านี้หน่อย แค่โพดไปไหนวะ
กินแต่แกนว่าเอา เออ อันดาอันดาขออะไรคุณพ่อฮะ เอาแต่แกนว่าเอาบอกกินข้าวโพดนะคะ ขอกินข้าวโพดด้วย อันดาบอก หนูกินด้วย
นะ นี่เขาเร็วเดี๋ยว โอ้ยเที่ยงเลยเนาะ ก็เร็วแต่ยังไม่เห็นอย่างไรเลย ท้ายสร้างท้ายสร้าง ท้ายสร้าง ตรงนั้นไหนไหนไหน มา มาเร็วมาเร็วมานี่มานี่ หันหน้ามาหันหน้ามา มา มามา ครับก่อน มาดัง แมวครับดีป่ะครับดีดี ครับ แมว
ได้รางวัลอีกแล้ว <laughs> เอาได้แล้วไปไหน
อ่ะ
ได้แล้วจะเดินหนีหรือเปล่า
อ่านอย่างเดียว มานี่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  มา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  อันนั้นมา อันนี้ มามามา ไปแอบกินแอบคือเดี๋ยว
กลัวคนแย่งหรือเปล่าอันดาหึ
มามา อันนั้นมา มา ครับก่อน แล้วไปแล้ว
แอบกินเลยนู่นนู่น
มา มา ครับก่อน เคลียร์หาง เอินมาเด้อเอินมาเด้อไปเลย เจ๊
ไม่สะเทือน ไม่ยึกยักไม่สะเทือนเด้อ ดูท่ายืนเท่มากเลย <laughs> ได้กินของชอบนะคะนี่ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องอันดามันด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆของเรานะคะ ช่องน้องอันดามันนะคะ
ร้อยเดียวจ้ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ยกมือก่อน
สวัสดีครับหมดแล้วครับสุดเลยบนบนครับไปดิครับ เดิน
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นี่ ครับ